<coughs> คลิปนี้นะครับ ฝากถึงคุณสรยุทธนะครับนะแล้วก็ฝากส่งต่อไปถึงคุณอดิศรด้วยความเคารพนะครับเพราะว่าคุณอดิศรก็เป็น ผู้สูงวัยแล้วนะครับแล้วก็อายุเยอะแล้วนะครับแล้วจริงๆแล้วคือที่ผมไปเห็นเมื่อวานคือคลิปที่คุณอดิศรพูดถึงคุณอะไรแก้วตาใช่ไหมฮะเป็นสสพรรค ก้าวไกลที่อาจจะพูดตัวเลขผิดในสภานะครับแล้วคุณอดิศรออกคลิปมาเหมือนเอกเห็นอกเห็นใจหรืออะไรนะแต่เหมือน ออกไปทางแบบว่าอะไร อาจจะเป็นแบบเยาะเย้ยถากถางนิดๆนะครับผมก็เลยมองคิดอย่างนี้ว่าคุณอดิศรเนี่ยผมว่าคุณแก้วตาเนี่ยน่าจะรุ่นลูกนะหรืออาจจะอ่อนกว่าลูกด้วยซ้ำถูกไหมครับแล้วมีความผิดพลาดนะฮะแล้วคุณอดิศร มาพูดคุยเหมือนออกแบบเหมือนเชิงแนะนำแต่ว่ามันออกไปทางเยอะๆคือคุณอดิศรไม่ลองเปรียบคุณแก้วตากับลูกชายคุณอดิศรดูหน่อยเลยครับนะว่าเขาจริงรุ่นเดียวกันน่ะ หรือคุณอดิศรทนไม่ได้หรือว่าที่ว่าคุณแก้วตาเนี่ยน่าจะมีโอกาสที่ดีกว่าลูกชายคุณอดิศรถูกไหมครับเพราะว่าลูกชายคุณอดิศรเนี่ยอาจจะมีเรื่องมีราวนะครับเนาะที่ต้องมานั่งขอร้องสังคมนะฮะทำให้เป็นปมของคุณอดิศรอยู่บางส่วนถูกไหมครับแล้วพอเห็นคุณแก้วตามาอย่างนี้มันก็เลยอดไม่ได้ถูกไหมครับก็เลยออกมาพูดเหมือนกันแหกกันแหนหรือมันแซะอย่างนี้นะครับเนาะผมก็เลยบอกว่าเนี่ยอยากจะฝากคุณอดิศรนิดนึงนะครับนะลองคิดดูนะว่า ถ้าการพูดผิดแบบเนี้ยนะฮะการพูดตัวเลขที่ผิดอ่ะซึ่งผมก็ว่ามันเป็นธรรมชาติของคนธรรมดาที่มันจะมีความพูดในเรื่องตัวเลขที่ผิดถูกไหมครับแต่เขาก็ไม่เคยทำ ไม่ได้พูดอะไรเสียหายในสภาเขาไม่ได้พูดคำว่า สอใส่เกือกถูกไหมครับนะคนสภาของ ผู้หลักผู้ใหญ่นะของพรรคที่คุณอดิศรอยู่นะครับเนาะก็พูดคำว่าสอใส่เกือกในสภาคุณอดิศรก็ไม่เห็นออกมาพูดตำหนิหรือติเตือนอะไรนะครับแสดงว่าผมก็เลยเข้าใจว่าคุณอดิศรเนี่ยน่าจะมีความคิดที่ดีแล้วถูกต้องแล้วถึงออกคลิปตรงนี้มาแล้วมีความเปรียบเทียบนะครับเรื่องเกี่ยวกับคำพูดคำว่าสอใส่เกือกในสภาหรือคำพูด ตัวเลขผิดในสภาเนี่ยอันไหนที่มันเกิดความเสียหายมากกว่ากันนะครับเนาะก็ไม่อยากจะไปพูดว่าคุณอดิศรเนี่ย คิดเห็นอย่างไรแต่ว่าก็อยากจะเปรียบเทียบคุณอดิศรว่าถ้าเกิดคำพูดว่าสอใส่เกือกเนี่ยนะครับ สอใส่เกือกในสภามันไม่ผิดนะผมก็อยากจะบอกว่าในฐานะของคุณแก้วตาเขาอยู่ก้าวไกลนะคุณอดิศรก็อยู่พรรคเพื่อไทยถูกไหมครับนะก็อยากจะบอกว่าคุณอดิศรครับ กรุณาอย่า สอใส่เกือกเลยนะครับนี่เป็นคำสุภาพที่พรรคเพื่อไทยยอมรับกันอยู่นะฮะอันนั้น ก็ฝากคุณสรยุทธ์ด้วยนะครับนะเอาเผื่อไปเปิดให้คุณอดิศรฟังนะครับนะก็ด้วยความเคารพครับนะเคารพคุณอดิศรที่อายุเยอะมากกว่าคุณแก้วตาแล้วนะครับนะก็อีกอย่างเนี่ยผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่สนับสนุนพรรคก้าวไกลนะครับก็อยากจะ เพราะว่าคุณอดิศรกับผมก็ถือว่าอาวุโสท่านมากกว่าผมนะผมน้อยกว่าแต่ว่าก็น่าจะพูดให้ท่านเผื่อท่านจะคิดเป็นนะครับนะสำหรับนะฝากคุณสรยุทธด้วยนะครับคิด ฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ